สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้ๆสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับนี่เลยครับผมเพื่อนๆนี่นะครับผมวันนี้จะมีทั้งหมด2ตัวนะครับมาแบบงงๆด้วยเพื่อนๆนะครับผมมาดูซิว่ามันจะเป็นตัวอะไรยังไงบ้างนะเพื่อนๆนะนี่เลยนะครับผมเดี๋ยวครูมวลขออนุญาตแกะน้องออกมาจากถุงนี้ก่อนยังไม่ได้แกะเลยขออนุญาตสักแป๊บนะเพื่อนๆนะ มาแล้วครับเพื่อนๆนี่ครับเอาน้องออกมาจากถุงแล้วนะครับผมก็จะมีทั้งหมดเนี่ย2ชิ้นนะครับสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูถึงชิ้นแรกก่อนนะครับชิ้นนี้เพื่อนๆนะครับผมงาน banpresto ครบรอบ50 ปีคาเมนไรเดอร์นะครับผมเป็น อยู่ดีๆก็ มายังไงก็ไม่รู้ <laughs> มางงๆนะครับมางงๆแล้วครูมวลเองก็ยังงงๆว่าอยู่ดีมันนึกมาไงมาอินกับงานแบบนี้ก็ไม่รู้นะครับไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ก็เท่าที่รู้ก็คือ มันน่าจะเป็น V1 อีกหนึ่งตัวที่คิดว่าน่าจะสวยมากๆนะเพื่อนๆนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากการที่เราไปทำคลิปไอ้เจ้างานทำกล่องสุ่มไอ้จับฉลากไอ้ไรเดอร์ตัวหัวไอ้หัวโตตัวเล็กไอ้ไรเดอร์จิ๋วอะนะครับผมมันก็เลยเหมือนกับว่ารู้สึกแบบอินนะครับอินกับการได้จัดฉากนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆแล้วได้ถ่ายภาพสวยๆอะไรมันก็เลยแบบว่า รู้สึกอินกับงานที่เป็นแบบงานแบบ sculpture แบบนี้จังเลยนะครับก็เลยแบบ จะเป็นงานไอ้พวก HDM Solid ผมก็มีหมดแล้วนะครับผมเลยบอกอยากจะตามหางานที่เป็นแบบลักษณะแบบนี้เพิ่มอีกสักนิดนึงก็เลยไปเจอตัวนี้ในหน้าเพจนะครับแล้วพี่เขาขายในราคามือสองนะในราคาดีก็เลยว่า ลองจัดมานะครับลองจัดมาแล้วเราเอามาทำรีวิวดีกว่าคิดว่าน่าจะ work ดีนะครับก็เลยจัดมาแต่ทีนี้พอเอามาตัวนี้ตัวเดียวไม่พอก็เลยเอาตัวนี้มาหนึ่งตัว <laughs> นะครับอันนี้เป็นงานไซส์จะมาพอกับไก่กาจาปองเพื่อนนะครับมันเป็นงาน Kamen Rider HG นะครับจะเป็น V1 เหมือนกันนะครับเป็น V1 ท่าแบบมาเท นะครับผมจุดเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็ทั้งสองตัวมันมาในท่วงท่าที่ค่อนข้างที่จะถูกใจคุมมวลนะโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปแกะกันนะครับว่าด้านในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับคือทั้งสองชิ้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นมือสองหมดเลยนะแต่ว่าได้ในราคาที่มิตรภาพมากๆจากในเพจ Facebook ที่เราซื้อขายกันประจำนั่นแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวคุณมวลขออนุญาตไปแกะกล่องเอาน้องออกมาจากกล่องนี้ก่อนเนาะแล้วก็เอามาประกอบแล้วก็เล่นกับฐานไดโอกันว่าด้านในจะสวยงามขนาดไหนนะจ้าเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันนะเพื่อนๆนะสักครู่นะครับเฮ้ย ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆโอ้ย แม่โว้ยเพื่อนๆจ๋า แม่ เอ้ยสวยว่ะสวยงามนะเพื่อนๆนะครับผม เฮ้ยมันสวยกว่าที่ผมคาดคิดเอาไว้เยอะมากนะครับแล้วก็ งานมันละเอียดกว่าที่ผม แบบคิดไว้เยอะ โอ้โหเฮ้ยพอได้เห็นตัวจริงแล้วก็ได้จับสัมผัสใกล้ๆเนี่ยรู้สึกแบบ สวยเกินคาดสมกับราคาที่ได้มาจริงๆมันน่าจะเกินราคาที่ผมได้มาด้วยซ้ำนะสำหรับงานรุ่นนี้นะเพื่อนๆนะกับ2ตัวนี้นะครับกับเจ้า Kamen Rider Ichigo หรือว่า V1 Power Up ของเรานะครับในรูปแบบของงาน banpresto อะไรนะ Kamen Rider Hero Brave อะไรเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็เป็น Kamen Rider HG นะเพื่อนๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึง detail ในทีละไปทีละตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวครูมนขออนุญาตพูดถึงพี่ใหญ่ก่อนเลยนะครับก็คือตัวใหญ่นี่เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะโอ้โหเจ้า V1 ไอ้ Banpresto นะเพื่อนๆนะครับคืองานตัวนี้เนี่ยเนาะมันออกมาตั้งนานแล้วใช่ไหมเพื่อนๆนะครับออกมาตั้งนานละแต่คุณมวลไม่ได้รู้สึกอินหรือว่าชอบอะไรกับมันก็แต่ชอบอย่างหนึ่งนะคือชอบในเรื่อง <laughs> ต้องขอโทษที่พูดผิดในเรื่องของท่วงท่านะครับท่วงท่าในการแบบ การปั้นแอคของเขาอ่ะผมชอบท่านี้เพราะว่า V1 อ่ะ V1 ไอ้ power up เนี่ยไอ้ร่างนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะคุ้นเคยกับท่าลักษณะแบบนี้ของแกนะใช่ไหมครับ นะครับแล้วก็ เรื่องของสีผมก็ชอบนะครับแล้วผมก็ไม่ได้สนใจนะก็ไม่ได้สนใจไม่ได้ซื้ออะไรจนผ่านไปหลายปีเนิ่นนานไปจนมาวันนี้รู้สึก มันโดนป้ายยาจากไอ้งานอย่างที่บอกครับโดนป้ายยามาจากไอ้งานจับฉลากไรเดอร์ตัวไอ้ไรเดอร์จิ๋วอะ ก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยผมต้องมี V1 ในลักษณะแบบนี้เอาไว้บูชาบ้างแล้วว่ะนะครับก็เลยไปหาดูว่ามีอะไรบ้างเพราะว่า Anime Solid HDM ก็พอมีอยู่แล้วนะครับแต่ยังมีไม่ครบนะครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเจองานรุ่นนี้ก็เลยเข้าไปดูรูปภาพไปหาข้อมูลเพิ่มเติมรู้สึกว่า ไปเห็นข้อยิ่งไปเห็นข้อมูลยิ่งโดนป้ายยาป้ายยาป้ายยาเลย ไปหาเลยนะครับไปหาใน Facebook แล้วเผอิญไปเจอของพี่เขาขายในราคามือสองสภาพอภิมหานางฟ้าก็เลยไปต่อรองกับเขามาก็เลยได้มาในราคาที่น่ารักนะฮะ จะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะแต่รู้สึกว่ามันจะไม่ถึง500นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเลยว่าอ่ะงั้นก็จัดมา400มั้ง400นิดๆหรือไงนี่แหละนะครับแต่เป็นมือสองแต่ว่าสภาพดีมากนะก็เลยแบบไปจัดมานะครับสวยงามมากนะครับแต่ว่างานรุ่นนี้รู้สึกมันจะมีทั้งหมด2ตัวใช่ไหมครับอีกตัวนึงจะเป็นแบบ หัวเขียวมันไม่ใช่เขียวนี้มันจะเป็นเขียวแบบเขียวด้านอันนี้จะเป็นเขียวใสเขียวเมทัลลิกใช่ไหมครับมันจะเป็นเวอร์ชั่น ที่คุ้นเคยเราทั้งสับ V1 Power Up ที่เป็นแบบหัวเขียวอมเทาๆอ่ะที่มันจะแบบออกแนวใสๆหน่อยกับอีกเขียวนึงที่มันจะเป็นเขียวด้านๆกว่านี้นะครับ ผมเลยเลือกตัวนี้มาจริงๆมันก็น่าได้ทั้ง2ตัวนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของ detail ต่างๆเพื่อนๆงานปั้นเขา ต้องบอกกันว่างานรุ่นนี้เนี่ยเขาปั้นงานออกมาได้แบบ บ้าบอ นะครับเนี่ย detail รายละเอียดบ้าบอมากนะเพื่อนๆนะครับคือมันปั้นงานออกมาได้แบบ คือไอเป็นมันเป็น V1 โชวะตัวนั้นน่ะมันไม่ใช่เป็น V1 มันไม่ใช่ไอผมขออนุญาตเรียก V1 นะมันไม่ใช่ V1 ไอเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เราได้เห็นกัน ตามใน The Movie อะไรพวกนี้ซึ่งสมัยนี้มันจะเป็นรูปแบบชุดที่มันอัปเกรดแล้วใช่ไหมครับชุดเชิ้ตมันจะดูแบบสวยๆหล่อๆแต่ไอ V1 เวอร์ชันนี้มันเป็น V1 ในยุคสมัยซีรีส์อันนั้นเลยซึ่งมันจะมีความที่ไม่สมบูรณ์แบบเยอะมากนะครับมันมีความแบบจะพูดยังไงดีมันจะมีความย่นย่นบูบูบีบีตาม ปากตามอะไรพวกนี้ซึ่งนี่นะครับมันคือเสน่ห์ที่ผมต้องการแล้วก็โดยเฉพาะไองานปั้นรุ่นนี้เพื่อนๆไอพวกรอยยับรอยย่นของพวกริ้วผ้ามันเป็นอะไรที่แบบโคตรบ้าเลยเว้ยเนี่ยผมชอบมากนะไอพวกริ้วผ้าที่มันเป็นรอยยับอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหม รอยยับอะไรพวกนี้เนี่ยผมชอบเสน่ห์พวกนี้มากเลยเนี่ยรอยยับรอยย่นแล้วก็ หน้าเนี่ยมันคือ V1 ในยุคสมัยนั้นเลยอ่ะ V1 โบราณอ่ะที่ตรงปากอ่ะตรงไอ้ตรงขานไกลอ่ะขานไกลล่างเขามันจะบูบูบี้บี้มันจะแบบ มันจะดูไม่ perfect อ่ะนะครับเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะไอ้ตรงเข็มขัด นะครับมันจะมีความแบบบุบบุบอ่ะมันจะมีความแบบบุบบุบมี รอย damage อะไรเงี้ยซึ่งเอ้ยไอ้บ้าโคตรชอบเลยงานปั้นรุ่นนี้ดีดีโคตรดีมากนะครับแล้วก็มาในท่วงท่าที่แบบว่า เนี่ยไรเดอร์หมายเลขหนึ่ง V1 ของเราต้องท่านี้ไอ้ท่าแบบ เฮ้ยมาเทอะไรเงี้ย โอ้โหตัวนี้แม่งงานปั้นแม่งดีดีสัสๆเลยว่ะนะครับดีมากนะเพื่อนๆนะแต่ว่ามันก็มา drop ด้วยเรื่องของการลงสีนะครับเพราะงานสีบางจุดเนี่ยพอเป็นงานรูปแบบของแบรนด์เพสโต้เนี่ยนะครับ เขาจะไม่ลงสีละเอียดขนาดนั้นนะเพื่อนๆนะครับผมมันจะมีบางจุดที่เขาจะแบบปล่อยเบอร์ไปนะครับไม่ได้สนใจอะไรนะครับก็มีอย่างหลายจุดอย่างเช่นพวกเข็มขัดเนี่ยมันจะมีบางจุดที่เขาไม่ได้แตะเงินมาให้อะไรประมาณนี้นะก็แล้วก็ไอ้บางส่วนก็ จะลงสีแบบก็แบบนั่นก็ลงสีพื้นๆด้านๆไปก็ไม่ได้แบบไล่เฉดอะไรให้เราสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เข้าใจได้เนาะในราคาแบบนี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่าไองานแบรนด์เพสโต้เนี่ยไอตัวนี้ถ้ามันออกแรกๆเนี่ยมันรู้สึกมันจะตัวละ เท่าไหร่นะ600กว่าบาทใช่ไหมครับ600 700ในเกณฑ์นี้นะครับผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ผมหาไม่ได้นะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะหากันได้ไหมแต่ถ้าหาได้ก็ดีใจด้วยแต่ผมหาไม่ได้เพราะผมไม่มีเวลาไปสะพานเหล็กด้วยนะครับเพราะผมจำได้ว่าที่สะพานเหล็กยังมีร้านของแบบเนี้ยขายอยู่แต่ผมไม่รู้ว่า V1 ยังเหลือหรือเปล่านะครับแล้วผมเองไม่ค่อยมีเวลาว่างออกไปข้างนอกเลยแล้วช่วงนี้มันงานเยอะนะครับก็เลยแบบหาตามออนไลน์เอานะครับพอเจอออนไลน์ หาอะไรได้ที่ราคาที่พอรับได้ก็จัดมาก็เนี่ยสมใจนะครับโอ้โหมันสวยจัดเลยว่ะนะครับตัวนี้ perfect นะเพราะว่าเขาเขียวก็ไม่งอนะฮะอันนี้ผมยังไม่ได้ใช้ไดร์เป่าอะไรเขาเลยนะเพราะว่าบางตัวเขางอใช่ไหมเพื่อนๆเขางอไปทางเดียวกันบ้างเขาบี้บ้างอะไรบ้างแต่ตัวนี้เขาสวยเลยนะครับโอ้ยสวยฮะเฮ้ยชอบชอบชอบ โอ้โหงามมากเลยว่ะ V1 ตัวนี้ที่ผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะเนี่ยนะครับมันถูกจริตผมมากเลยว่ะโดยเฉพาะตรงส่วนที่เป็นหัวเพื่อนๆ คือโอ้โหหัวมันปั้นออกมาได้เหมือนมากมันปั้นแม้กระทั่งไอ้ยางรัดไอ้ตรงใต้คางเห็นไหมมันคือมันจะมีไอ้ยางสีเทาๆอ่ะที่มันรัดคางไว้อ่ะ เพราะว่าในยุคสมัยนั้นมันก็ต้องเป็นแบบนั้นนะเนาะจนมันรัดจนมันกลายเป็นเสน่ห์นะครับจริงๆมันคงจะเป็นแบบยางรัดเพื่อไม่ให้ปากมันหลุดอ่ะเมื่อมันใส่ได้สะดวกแต่ผมมองว่าเนี่ยเราดูจนมันชินตาไปเนี่ยไอ้ยางตรงเนี้ยเนี่ย แล้วก็ไอ้พวกรอยยับรอยย่นตรงกางเกงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแถวแถวกางเกงแถวเป้าเนี่ยโอ้โหถ้ามึงจะย่นยับได้สะใจโก๋ขนาดนี้เนี่ยแบบบ้าบอมากเลยว่ะน่าเสียดายนะครับถ้าเอาไปทำสีดีๆในตัวนี้เนี่ย work มากๆนะแต่ผมก็เชื่อว่าสายโมตัวนี้น่าจะโมนยับเลยสำหรับตัวนี้นะเพราะว่า body มันสวยจริงๆเพื่อน body มันสวยจริงๆแต่ถามว่างานสีที่มีมันสวยไหมมันก็โอเคมันก็แบบตั้งก็จบแหละนะครับแต่ถ้าเราเอาไปเพิ่ม ให้มัน ดั่งใจเราอีกสักนิดมันก็จะแจ่มว้าวมากนะครับก็สำหรับงานรุ่นนี้ตัวนี้นี่เหมาะกับการเอามาป้ายยาเพื่อนๆมากๆนะสำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับผมว่าถ้าคุณดูแล้วคุณอินนะผมว่าคุณเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับคุณต้องไปตามหาเหมือนผมละแต่ว่าถ้าเจอในราคาที่มิตรภาพนะครับไม่เกิน500ก็ดีใจด้วยแต่ถ้ามันมากกว่า500นะครับเป็นราคาเต็มก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นราคาเต็มแล้วเป็นมือหนึ่งนะผมก็ยอมจ่ายสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะโอ้โหสวยงามมากนะครับงดงามนะครับสมกับการที่เอามาป้ายยาเพื่อนจริงๆเลยสำหรับไรเดอร์ V1 ตัวนี้นะจ๊ะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูตัวที่2มานะครับกับเจ้าจิ๋วน้อยนะเพื่อนๆนะแวบนี้มาแล้วนะครับเจ้าจิ๋วน้อยกับท่ามาเท นี่ โอ้โหเพื่อนๆมันตัวเล็กไปนิดนึงนะผมขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่ง นะครับคือเจ้าจิ๋วเนี่ยนะครับมันสวยมากเพื่อนๆนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็เล็งไว้นานมากแล้วนะครับไองานไรเดอร์ HG นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครปล่อย ผมก็หาอยู่สักพักอยู่กันนะสำหรับตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับผมเจ้าจิ๋วเนี่ยนะครับหามาสักพักใหญ่มากๆนะครับเพราะว่า มันเป็นงานสเกลพอๆกับกาจะปองเลยใช่ไหมครับแต่ว่าการลงสี detail ต่างๆนี่ มันเกินกาจะปองไป อีกเรื่องเลยนะครับแล้วก็ราคามันก็แพงกว่าไอ้กาจะปองอีกเยอะเลยนะเพราะมันมาเป็นรูปแบบของแบบงานชุดใช่ไหม งานชุดมันก็จะชุดหนึ่งก็ตกประมาณมันก็แล้วแต่เจ้าเนาะแต่ส่วนมากผมเจอประมาณ800กว่าบาทแต่มันจะมีสัตว์ประหลาดอีก 2-3 ตัวนะครับซึ่งสัตว์ประหลาดก็สวยซึ่งสัตว์ประหลาดพวกนั้นนะก็หาไม่ได้ตามไอ้กาจะปองนะเป็นสัตว์ประหลาดแบบเฉพาะของเขาด้วยซึ่งแบบ ผมรู้สึกลังเลใจแล้วตอนนี้พอผมได้ไอ้จิ๋วเล็กตัวนี้มากับฉากไดโอแบบเนี้ยผมรู้สึกแบบ เอ๊ะหรือว่าผมจะซื้อแบบมาเป็นชุดดีวะแล้วก็มา ตั้งกับฉากไดโอเล่นแบบนี้อะไรประมาณนี้แล้วก็เอามาถ่ายรูปให้มันฟินๆเล่นอะไรเงี้ยเนี่ย มันชักโดนปีศาจครอบงำแล้วคุมมวลนะครับโดน ปีศาจ ช็อกเกอร์ครอบงำนะครับรู้สึกแบบ จะหาเรื่องใส่ตัวอีกมีดีไหมนี่อะไรเงี้ยซึ่งไอ้รุ่นนี้รู้สึกมันจะออกมารุ่นนี้ชุดนี้แล้วก็มีชุดของ V2 ใช่ไหม V2 ถุงมือเขียวแล้วก็มี V1 ที่เป็น ถุงมือฟ้าตาชมพูนะครับแต่ว่าผมสิ่งที่ผมชอบคือผมชอบพวกสัตว์ประหลาดที่ออกมานะครับซึ่งมันเป็นสัตว์ประหลาดที่เราไม่เคยเห็น คือสัตว์ประหลาดที่เราเห็นตามตลาดตามคลองถมตามร้านทั่วไปที่เป็นกาชาปองเราเห็นกันมาเยอะแล้วที่ตัวละ40 50อะไรประมาณเนี้ยนะครับเห็นกันมานานมากแล้วแต่ชุดเนี้ยสำหรับพวกนี้เราไม่ค่อยได้เจอเลยแต่พอไปเจอในเพจในกลุ่มเวลาเขาประมูลเขาก็จะประมูลแพงนะ บางทีพ่อค้าเขาก็รู้นะ <laughs> ว่าตัวนี้มันเป็นตัวพิเศษเว้ยอะไรประมาณนี้นอกจากพี่บางคนเขาก็เหมารวมไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวนี้ผมได้มาในราคามือสองนะอันนี้คือผมไปตั้งรับผมขี้เกียจหาเพื่อนผมอยากได้ผมเลยตั้งรับแม่งเลยจบๆผมได้ในราคา200รวมส่ง นะครับแต่ถ้าใครได้ถูกกว่านี้ก็ดีใจด้วยนะครับแต่สำหรับผมราคานี้ผมรับได้ไงกับ detail เนี่ยเพื่อนๆดู detail มันละเอียดอะแล้วมันเหมือนมากเลยเว้ยมันปั้นเหมือนมันอะไรเหมือนแล้วมันก็ลงสีดีด้วยนะครับมันลงสีละเอียดพอๆกับแบรนด์เพโตเมื่อตะกี้แหละทั้งที่ตัวมันเล็กกว่าเขาแบบ 3-4 เท่านะแล้วโดยเฉพาะท่าเพื่อนๆ V1 ไอ้บ้ามันต้องท่านี้ใช่ไหม <coughs> ขอโทษนะครับ V1 อ่ะต้องท่านี้เพื่อนๆมันต้องท่าแบบเฮ้ย แบบกางแขนกางขามันไม่สำหรับ V1 สำหรับผมแล้วมันต้องท่านี้เลยเว้ยเจ้า V1 ไอ้ power up เนี่ยต้องท่านี้แบบท่าแบบเนี่ยกางแขนแบบนี้แล้วแบบท่าแบบพร้อมที่จะแบบบวกอ่ะเข้ามาเลยอะไรประมาณนี้เนี่ยต้อง V1 ต้องท่านี้สำหรับผมต้องท่านี้เท่านั้นโอ้โหมันถูกจริตถูกใจมากๆนะครับคือตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับตัวละ100 กว่าบาทก็ถือว่า มันก็ถือว่าตรงใจกับครูมวลนะเพราะว่า เราคงหาไม่ได้ในราคา 50-60 หรอกนอกจากเราจะไปฟุกเจอที่คลองถมกลางคืน นะครับหรือว่าแบบไปฟุก มันจะฟุกไหมถ้าเราไปเจอในตามเพจที่เขาประมูลอ่ะแต่พอรวมส่งแล้วไปมาไปมามันก็100 กว่าบาทอยู่ดีอ่ะนะครับก็เลยแบบซื้อจบๆไปดีกว่านะครับตัวนี้ detail ดีจัดเลยนะครับสีสันสวยงามเพื่อนๆนะตัวนี้ก็เหมาะกันที่เอามาป้ายยาอีกแล้วจ้านะครับเพราะเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมมันเล็กมากแต่ว่าเพื่อนๆดู detail เห็นไหม detail ริ้วเล้วนะครับริ้ว ไอ้พวกริ้วการยับการย่น scale figure ที่เขาปั้นหุ่นออกมามันเหมือน V1 ในเวอร์ชั่นซีรีส์เวอร์ชั่นเก่าอีกแล้วจ้าผมบอกว่าโอ้โหไอ้สองตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยมันถูกจริตครูมวลมากๆนะครับครูมวลถึงต้องกลับไปนั่งดูนะครับ V1 นะครับกลับไปดู V1 ทั้งซีรีส์เลยโดยเฉพาะ V1 ที่เป็นช่วง power up ช่วงท้ายของซีรีส์ของ V1 อะนะครับครูมวลกลับไปดูหมดเลยเว้ยพอดูปุ๊บดูเยอะดูเยอะดูเยอะอิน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 ทีนี้เริ่มตามหาเวรแท้ๆเป็นเส้นเงี้ยหาเรื่องป้ายยาตัวเอง น้อยครูมวลหาเรื่องใส่ตัวเองจริงๆ <laughs> ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็ถ้าใครเจอนะครับผมก็แนะนำให้คว้าไว้เพื่อนๆนะสำหรับใครที่ไปเจอตามเพจตามกลุ่มเพื่อนๆนะได้ในราคาดีๆก็จัดมานะครับสำหรับเจ้า V1 อิจิโกะของเราตัวนี้ที่เป็นงานแบบ HG นะครับเดี๋ยวครูมวลก็คิดว่าน่าจะมีแบบลักษณะแบบนี้ตามมาอีกแน่ๆตอนแรกว่าจะเลิกเก็บแล้วไอ้งานเล็กๆแบบนี้ว่าจะพอแล้วล่ะนะครับมันก็เต็มละเยอะแล้วแต่พอมาเจอตัวนี้รู้สึกบ้าเอ้ยกูว่าไม่หยุดแค่นี้แน่ๆเลยบ้าบอจริงนะครับ โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับ2ตัวนี้นะเพื่อนๆนะก็เป็นอะไรที่ถูกจริตครูมวลนะครับคือชอบลักษณะงานแบบนี้ที่เป็นงานปั้นแบบนี้ในตอนนี้นะฮะรู้สึกอินกับงานแบบนี้แล้วก็พอเราเอามาจัดฉากถ่ายภาพเล่นกับไดโอเนี่ยมันรู้สึกว่า มันฟินดีว่ะแล้วมันก็เติมเต็มอะไรหลายๆอย่างที่ครูมวลได้ขาดหายไปนะครับเพราะว่าในยุคสมัยที่เราแบบยังเด็กกว่านี้นะเพื่อนๆเนาะก็ต้องขออนุญาตเท้าความเราคงไม่มีของเล่นเฟี้ยวๆแบบนี้เล่นหรอกเพราะว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยใช่ไหมครับของเล่นมันยังไม่พัฒนามาขนาดนี้แต่สมัยนี้เพื่อนๆดูดิมันเหมือนจัดเลยนะครับแล้วก็ราคามันก็จับต้องได้ด้วยนะครับผมก็มองว่า เนี่ยแล้วพอเอามาจัดฉากถ่ายภาพถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่า ไอความฝันในวัยเด็กอ่ะมันได้เติมเต็มมาแล้วนะครับแต่ว่าความฝันวัยเด็กมันก็เยอะเหลือเกินที่มันขาดหายไปเนี่ยนะครับมันก็เหมือนว่าอ่ะอีกหนึ่งความฝันที่แบบว่าได้เติมเต็มไปละนะครับแล้วโดยเฉพาะเจ้า V1 เขียวไอ้ไม่ใช่ V1 ไอ้หัวเขียวแบบเนี้ยไอ้หัวเขียวสว่างสว่างแบบนี้เนี่ย สมัยก่อนเราดูจากม้วนวิดีโอสแควร์เยอะมากนะครับ คือผมจะชอบดู V1 มากผมไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันเพราะว่าวิดีโอสแควร์เขาออกมาเยอะมั้งดูเกือบทุกม้วนที่ออกมาในยุคสมัยนั้นมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะผูกพันกับไรเดอร์1ในเวอร์ชันนี้มากๆนะครับผม ก็เลยกลายว่าผมต้องมีไรเดอร์1ตัวนี้มาบูชาแล้วตอนแรกก็จะไป มีความคิดว่าอยากจะไปหาฟิกูอาร์ตแต่โอ้โหฟิกูอาร์ตราคาไปดาวอุลตร้าแมนเหลือเกินนะครับไปดาว M7.8 มากสู้ไม่ไหวก็เลยแบบเอ้ยเอาแบบนี้เล่นก่อนละกันนะครับแล้วค่อยมีตังค์ก็ค่อยว่ากันอีกทีอันนี้มันก็อันนี้ก็ฟินนะเพื่อนๆนะครับเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูแล้วอินนะผมว่าเพื่อนๆโดนตกแล้วนะครับต้องไปหามาเล่นด้วยกันแล้วนะครับผมกับเจ้า V1 ทั้ง2ตัวนี้นะครับกับงานแบรนด์เพสโต ฮีโร่อะไรนะ อะไรวะลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> ต้องขอโทษทีนะครับผมไอ้นั่นแหละไอ้ V1 แหละแต่ตัวนี้เป็นกล่อง A นะจะมีกล่อง B ที่เป็นหัวสีด้านนะจ๊ะแล้วก็งาน Kamen Rider HG นะครับผมก็ไปหามาเล่นกันนะครับโอเคนะเพื่อนๆวันนี้เอามาป้ายยากันแล้วนะจ๊ะนะครับผม อ๋อก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ครูมวลไปละเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย